โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่อง MoskungDV วันนี้อยู่กับ ช่อง The Wave คนเดิมนะฮะ ตอนนี้คุณเวฟเราก็ได้กลับมาทำช่อง YouTube อีกครั้งแล้วไอ้เหี้ยเวฟเล็กหนึ่งเล็กหนึ่งชุดสิเอ้ยน้องเผาด้วยแบบเผามาเออ
เปิดช่องใหม่ มึงบอกด้วยดิว่าช่องใหม่
เป็นช่องใหม่นะฮะชื่อเวฟนัทวุฒินะ ลงไปแล้วมาสองคลิปนะฮะเดี๋ยว คลิปนี้เราจะ ทิ้งลิงก์ช่องนั้นไว้ให้ทุกคนไปติดตาม วิวอะไรแล้วไก่
ยี่สิบสาม
โอ้ยเจ๊ไก่ฮะ
สิบสาม
ไก่จังวะ
มึงได้ยินว่ายี่สิบสามวะ
สิบแปดเออ วิวสิบแปดแล้ววะน้อง
พวกกูต้องลงไป วาย สิบสองนะ เผื่อเจอเพชรกูขี้เกียจมา
เนี่ยมึงมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยไอ้เหี้ยลึกๆเนี่ยเนี่ย
วาย สิบสอง
เนี่ยมึงมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยมึงมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปทำอะไรตรงนั้น
ไม่ไม่ไม่ วาย สิบสอง วาย สิบสอง วาย สิบสอง เชื่อกูอยู่ วาย วาย ยี่สิบเก้าอ่ะ
เออมึงมา
เออเมือง
<laughs> มาตรงนี้ก็ได้ที่มึงไปอะไรตรงนั้น
เหล็กพอเหล็กกันเฮ้ยทองมา ทองมาทอง
ทอง ทองนะทอง
ทองมาทำไม่ได้วะ
ฮะ
มันทองไง กูว่ากูไม่ได้ใช้อยู่ดี
Ender Dragon ไงเราจะเล่นอยู่ค่าย Ender Dragon ได้
ขุดไว้ก่อนนะ
เปิดเทอมก่อนพอดี
เดือนหน้าไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมาก
ใช่ว่าเดือนหน้า
เอ้ยควาย
เฮ้ย อีกนานอะ ดี ลงคลิปยาวๆนะฮะ
จากไปโรงเรียนอะขี้เกียจอยู่บ้าน กูได้เอาเหล็กติดตัวไว้
เอาไอ้เชี่ยพัง
เฮ้ยมาเว้ย
ไม้ไม้เนี่ยผมตัวว่า หาเพชรต่อดีกว่าโอ้ยสบาย
มามา
ทำอาชีพเพชรแล้วแลกเหล็กอะเออเหล็กแม่งขี้เกียจหา
เฮ้ยขุดไปอีกสามบล็อกก็ได้ก็ถึงร้อยสิบสอง
รู้ว่าทำไมมึงเอาเหล็กสองอัน มึงจะไปทำ pickaxe
เออ เฮ้ยร้อยสิบสองว่ะ
ทำ pickaxe เหล็กมาแล้วสองอัน
เอาเป็นโตที่เจ้าเวลเว้ย เฮ้ย
อะไร
ไม่ไรไม่ไร ถ้าเกิดกูล่วงละวายทำไงเนี่ย
มึงระวังนะไอ้เชี่ยมึงจำบทเรียนในอดีตมึงไว้ที่มึงเคยร่วงอะเรื่องโง่ๆไอ้เชี่ยเอ้ยเจอ Enderman ด้วย แต่ไม่มองหน้า Enderman ตีแรง
กล้ามึงป๊อตอ่ะมึงป๊อตอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งตบโคตรแรงเลยมึงลองไหม
Enderman มึงกลัว Enderman มึงกลัว
โอ้ยไอ้เชี่ยมันไม่มีของมันดีๆอะ
โอ้ยไอ้กลัว Enderman ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมันก็ป๊อตเกิน
เฮ้ยเวฟ เฮ้ยทำอันนี้ได้แล้วนะเนี่ย pickaxe อะแล้วก็ไปขุด obsidian อะ
เออ
แล้วเราก็ทำสมุดโต๊ะ enchant อะ
เพชรอยู่วายสิบสองใช่ไหม
เออ เออวายสิบสอง
เออขุดยาวเว้ย
เนี่ยมึงมาเอาตรงนี้ก็ได้เชี่ยเสีย pickaxe เปล่า มึงก็โง่จะไม่มาเอาตรงนี้
มีอ่ะมึงดูดิ
มีเนี่ยข้างล่างเนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย ravine ข้างล่างเนี่ยวายสิบสองก็ขุดเจอจากตรงนี้เลย
เพชรไม่มีดอกเนี่ยตรงนั้นน่ะ
เอาแล้วแต่มึงละ
ไม่รู้อ่ะขี้เกียจไป
ที่มึงเคยเจอเพชร
มึงอยู่วะมึงอยู่ไอ้นี่อะไร
รอบที่แล้ว ฮะ ตอนนี้อยู่วายสามสิบสอง
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ย เฮ้ยเจอเพชรแล้วมอส
นะ
แต่แต่แต่
แต่แต่แต่แต
มาพร้อม่กับเหล็ก
เฮ้ยใครเอาเรื่องอ่ะเออมาไปแล้ว
หนึ่งเฮ้ยเยอะว่ะสอง เยอะกว่ามึงอ่ะสามเอาเยอะอีกเอาสี่แล้วห้าหก
ยึดเคแปดเมตร
เจ็ด แปดเมตรครับ
อือหือรวยเลย
เก้าเมตรเก้าเมตรรวมที่บ้านกูไม่เอาเหล็กกูไม่เอาเพชรกับมึงแล้วหกเมตรไปไกลไปไม่อยากคุยว่ะ
เชี่ยตรงนี้แรกไอเชี่ยถ้าถ้ามึงยอมแลกตั้งแต่แรกนะมึงไม่ได้หรอกเพชรพวกนั้นน่ะ
ไม่อยากไม่ไม่อยากคุยกับพวกหกเม็ดอะคือผมผมเก้าเม็ดอะไรเงี้ย
เชื่อปะ เออเรื่องของมึง แล้วสมุด enchant ต้องทำแยกใช้เหรอวะ
เอ้ย ทำแบบแบ่งคนละครึ่งอะไรเงี้ย
รวมมาเลย
ไอไอหนังสือเท่าไหร่วะ ไอชั้นหนังสือใช้เท่าไหร่
เดี๋ยวขุด obsidian เนี่ยเราต้องทำฟาร์มบัวอีก
เออ
part หน้าแล้วกัน
อันนี้ช่วยทำดีกว่าไอหนังสือชาร์จอะ ไอต้นชาร์จอะเวลสิบห้าว่ะ
เดี๋ยวขุด obsidian นะ
เดี๋ยวผมให้เพชรด้วยไหนอะ แม่งว่าเลย ของก็ดีอะ
ไอเชี่ยไม่มีถังน้ำถังน้ำอยู่ข้างบน เฮ้ยแบนไม่หาย
เพชรเพชรเพชร เพชร
มา part นี้เราโชคดีนะเดี๋ยวไปเอาถังน้ำข้างบนก่อน
เพชร เพชรหกเม็ดคือแบบไม่อยากคุยพวก
ข้างบนมืดแล้วว่ะ
ไม่อยากคุยกับพวกหกเม็ดอะไรเงี้ย
หายละ ต้องวางท็อตรอบบ้านแล้วแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยว monster แม่งเกิด
เพชรเพชร เด็กๆไม่คิดจะมาหาพี่หน่อยวันน้อง
ไม่คิดหรอกเว้ย กากเกิน
ไม่ค่อยอยากเดินใกล้บล็อกเท่าไหร่ เฮ้ยเจอเหล็กว่ะ
เออมึงก็ระวังไว้ไอ้เหี้ย ถึงข้างบนแล้วว่ะวางท็อตรอบบ้านแล้วกันไอ้เหี้ยการ monster แม่งเกิด แม่งเกิด จังเลยไอ้เหี้ย
มอสเกือบตายเพราะ creeper เอ้ยไม่ดิเพราะไอ้พวกจอกโจรมะ
เออ มาวางท็อตรอบบ้านแล้ว มาวางแค่นี้ก็น่าจะ
ฐานมันได้เวลน้อยว่ะ
อยู่รอดปลอดภัยได้เราค่อย ทำให้มันดีกว่าเดิม เอาไอ้เชี่ยวางซุ่มโล่ไม่ได้ ใช้โล่ไม่ได้
ว่าแถวมึงลาวาเยอะมึงไปเอา
ใช้ ไอ้
obsidian มา
ก็มีไงเดี๋ยวเอาให้ มองทางน้ำ
แถวมึงลาวาเยอะทำตัวให้ทำประตูไปนรกกูไปเอาเวลด้วย
มองทางน้ำนะ เชี่ยนรกนี่โคตรอันตรายเลย
ไม่ได้ลง mod เลยมันก็มีแค่พวกแบบว่าพิก พิกซอมบี้อะไรพวกนี้ไม่ได้ลง mod
ไอตัวเชี่ยนั่นน่ะไอหมูน่ะ
โอ้มันก็ไม่ตีไม่แรงเลย
อุ้ยเชี่ยนรกมันมันอันนี้จริงนะเว้ย อันตรายจริงนะเว้ย
ไปเอาอาหารพวกหมูพวกนั้นก็ได้
ไอตัวอะไรวะไอตัวเชี่ยนั่นน่ะมึงรู้จักป่ะไอตัว พริกนั่นน่ะ
พิกวิน
เออพริกลิ้นน่ะ ตบโคตรแรง
ไม่ใช่นะ ได้เหล็กโคตรเยอะอะไร
ม้ามันก็ไม่มีเหลือแล้วเว้ย
ทำไมอ่ะ ม้ากูไม่ได้ใช้อยู่แล้วกูวิ่งดีกว่า
ได้ทั้งเชือกได้ทั้งอะไรต่ออะไรมาโอ้โชคดีจังเลย เออตัวเชี่ยอะไรวะ
พวกกูไปปลูกมันเลย
เออไอเชี่ย skeleton ว่าแล้วใครยิง
เวลยังวะ
เวลสิบเก้า
เวลสิบหกเลย
กาก ไปละไปขุด obsidian ก่อน
โอเคเลยไปเลย เอาเลยครับ โอเค แล้วขึ้นมา วาย สิบสามได้ไงเนี่ย วาย สิบสอง
ฮึบ จ๋อม ตรงนี้ต้องขึ้นไปอุด
แอคพังว่ะ
กลับซะมึงอะ
เขาก็
กลับตัวกลับใจแล้วมึงอะ เฮ้ยเจอเหล็ก โด
เอาพี่แอคเพชรเลยกูอะ
อันเดียว
อะไรเดียว
มีเหล็ก
มึงมีพี่แอคเพชรแล้วเหรอ
มีแล้ว
มึงจะใช้ไหมหรือว่าใช้แค่ขุดแล้วแล้วก็เก็บไว้
นี่ไงทางที่เนี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยทางเนี่ยแหละที่ขุดเจอ เอาดินวางเป็นทางไว้
ลองขุดดูดิเอ้ยลองขุดไปเรื่อยดิเผื่อมัน เว้ยเหล็กมาโคตรเยอะเลยนะ เหล็กที่แบบเผาแล้วยี่สิบสามอันแล้วยังไม่เผาอีกสามสิบหกอันนะแล้วกำลังขุดต่อ โอ้ยขุดยาวเลยเพชร เพชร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 น้องรักมาหาพี่หน่อยเร็ว
ก่อน
แบตจะหมดแล้ว
เรือเสร็จละโง่แล้ว ตามนะ obsidian หนึ่งอัน บล็อกที่แข็งที่สุดเออขุดผิด
บ้าไม่ได้แข็งที่สุด
อะไรแข็งสุด
ไอ้เบดล็อก
ที่มันขุดยากที่มันขุดได้แล้วมันแข็งอ่ะ
อ๋อให้กูจบแม่งเลย เฮ้ยกูไม่เจอเพชรแล้วเนี่ย
โอ้ยแสดงว่าดวงหมดแล้วบุญกุศลลดลงหมดแล้วนะ
กูขุดสับหลอกกันว่ะไปซ้ายไปขวาดีกว่า ลงไปทางเลยไปนะ
บอกให้มาหามึงเลย
ไปซ้ายดีกว่า ขวาซ้ายดีเลย เฮ้ย
อะไร
โหยมอส
อะไรมึง
กูนึกว่าเจอเพชรมึงดูดิตอนเอา pickaxe เนี่ยขุดไอ้บล็อก redstone อ่ะมันเป็นสีฟ้าเว้ยแล้วกูกดแช่ไว้เงี้ย เนี่ยแล้วกูมาเจอไอ้บล็อก redstone อ่ะมันเป็นสีฟ้า
เรดโซน
ตอนตอนขุดมันอ่ะ โอ้ยกูได้เพชรไอ้ชิ้นเลย ต้องเวลอะไรวะ
ฮะ
เวลอะไร
โลสิบเก้า
ถ้าเดินเลย
สิบเก้าครึ่งหนึ่งแล้วมันขุด obsidian เนาะ
ได้
อ่าได้แล้ว ได้มาได้มาห้าแล้ว
รีบขุดดีควาย
เอาอุดน้ำมัน
แล้วเนี่ยกูย้ายทางมาแล้วกูยังไม่เจอ
พ่อมึงตาย พ่อมึงตาย
ว่าเดี๋ยวพูดคำหยาบดีอ่ะ
โอเคอุดน้ำหน่อยละ โอ้ลาวาข้างล่างโคตรเยอะเลย ขุดต่อไป
ไม่เจอเลยว่ะ
ขุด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  หกแล้วว่ะ
เพชรมึงมีไหมเนี่ยเพชร ไอ้ที่มึงให้กูแปดเม็ดแค่นั้นมึงไม่มีเลยเหรอวะ
เก้าเม็ดเลยโง่ย
ใครเก้าเม็ด
เออเก้าเม็ด
ไม่แบบที่กูขุดตอนนี้อยู่ไง
เจ็ดแล้วว่ะเจ็ดแล้วว่ะเว็บเจ็ดแล้วว่ะ
เออ สิบแล้วขึ้นขึ้นไปสร้างเลย
บล็อกที่แปดแล้วว่ะ แปดแล้วว่ะแปดแล้วว่ะ
ขอเจอเพชรอีกแค่รอบเดียวกูจะกลับแล้วเพชร กูโทรศัพท์หลอกขวาขวาเดี๋ยวขวาหน่อย
บล็อกที่เก้าลงมาว่ะ
เอาเหล็กไหนยังดี
เก้าแล้วว่ะเก้าแล้วว่ะ บล็อกสุดท้ายว่ะบล็อกที่สิบว่ะ โอเคครบ
เท่าไหร่
สิบ
เอาสิบสี่ดิเอาสิบสองดิ มันจะได้แบบไอ้ใส่มุมด้วยไงจะได้สวยสิบสองสิบสอง
เชี่ยเดี๋ยวค่อยมาขุด ว้าวไงเยี่ยมเงาเสริมสวย
เออสวย
เชี่ยใครทักแชทมาวะ
แฟน
เชี่ยครู
กูเลย
วันที่สิบสี่ถึงสามสิบนี่ไง
นี่ไง สองดู
ไปงานไปงาน
ปัดทิ้งไว้อ่านมาปัดทิ้งไว้ตัว หรือว่าเราต้องอ่าน
ได้มาแล้ววะ บล็อก obsidian สิบบล็อก บอกให้มึงมาเอาตรงนี้มึงก็ไม่มาเอา
เฮ้ยตุก
ขุดหาเพชรด้วยอ่ะเออเราครบแล้วเราก็มาขุดหาเพชรแข่งแล้วใครเจอเพชรของกันแข่งกันว่ามึงหาก่อนด้วยมันเจอก่อนแล้ว
เลตโตนว่ะ ไม่เกี่ยวเว้ยไอ้ที่มันอยู่ที่ดวงไม่เกี่ยวว่าใครหักก่อน
นี่ไงขุดลาวาก่อน นี่ลาวามึงเยอะนักใช่ไหมเนี่ยขุดแม่งเลยที่ลาวามึงเยอะนักใช่ไหม
มันมีบล็อกปะ พวกกูคราฟ pickaxe เหล็กกันเลย เพชรกูกลัวมันพัง
ให้หมดก่อน
ทักไม่เลิก เนี่ยกูได้เหล็กมาชุดนึงนั่นแหละ กูได้เพชรกับมึงสองเม็ดแน่เลย
แหลกมั้ยนะ
เอาเอาเดี๋ยวดิ เตรียมเพชรสองเม็ดให้กูเลยมึงอะ
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้มอส
ไอ้เวฟ
กูอยากแลก
เออ
ค้ำหมวกเหล็กใส่กัน
เนี่ยตรงเนี้ยที่เราเจอเหล็กนะเนี่ยขุดเข้ามานิดเดียวเองเนี่ยเจอแล้วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
กูมีชุดเต็มชุดรวมอ่ะ
จะเจอ ครั้งแรก ชุดอะไรวะ
ดูดิ ดู เท้ากางเกงทองมันกางเกงทองด้วยเป็นไง เอ๊ะ
ยู วาย สิบอ่ะ ตอนนี้
เขายังเก็บไว้เลย
เจอทอง แล้วพี่มันดวงดี เอ้ยอยากเจอเพชรเยอะกว่าเวฟอ่ะ
มึงเจอเท่าไหร่
ได้ปะวะ
หกเม็ด
มันเจอหกเม็ดอะ
เฮ้ยโอ้โห มึงดูดิ
<laughs>
เหี้ย
เอาเราไปนะเพชรจ้าเพชร
เฮ้ยเวล
เพชรจ้าเพชร
เวลสิบเจ็ดเลย
เพชรจ้าเพชรเอ้ยเพชรมันให้เลเวลโคตรเยอะ
ใช่เหรอ
เพชรจ้าเพชร
เพชร
เพชรมึงอยู่ไหน
เพชรเพชรลูกพ่อ
ออกมาให้ดี
มันได้ถือสองมือได้นะ
ต้องลงหมด
ทำไมลูกธนูมันถือสองมือมันถือเพื่ออะไร เฮ้ยเจอแล้ววอต แต่แต
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยเจออีกแล้วไอ้ห่าเอ้ย
่ แต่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 อันนี้ไม่ได้เสกนะครับมันอยู่ในหมวดนะสอง
เสกเชี่ยอะไรมันเสกไม่ได้แล้วถ่านไม่มีถ่านอีก
สาม
ไอ้เหี้ยมึงเจอกี่เม็ดแล้วเนี่ย
สี่ โอ้โหสี่เมตร
รอของเดิม
ขอดูเรา
เฮ้ยมาแข่งกันว่าใครเจอเพชรมากกว่ากันนะแข่งกันว่า
แปดบวกสองสิบสองเมตรว่ะมอส สองเมตรเว้ยสิบสองเมตรเว้ยคุณดูรอบก่อนเผื่อมันมีอีก ไม่ได้พวกนี้
ขุดถ่านมาทำท็อต
ไม่มี
ป้าบป้าบป้าบ
ไม่มีไง ไม่มี ของเว้ย
ต่อวะ
มึงเท่าไหร่มึงเจอเท่าไหร่
เชี่ยแล้วแม่งพอเจอเพชรรอบเดียวแล้วแม่งอยากหาต่อเลย
หกเม็ดเหรอหกเม็ดเหรอ
เออ
กูสิบสองเม็ดเว้ย
เพชรมึงงอกเลยเออ วายสิบเนี่ยมึงงอกเลยเออ
โอ้มอสมันออกสิบสอง กูเจอกูเจอแต่สิบสองไง
อะไร อยู่ วาย เก้าแล้วตัวเนี้ย
สิบสอง มันออกสิบสองกูซับหลบก่อนนะเฮียกูเฮ้ย
โอ้ยเชี่ยเคยเห็นที่ต่ำกว่านี้แล้วไอ้เชี่ยวะไอ้ที่มันต่ำกว่านั้นก็มี
โอ้ มันหลอกกูอีกแล้วมอส เลตโตน เวลสิบแปดแล้วเว้ย
เอาไป ไอ้เหี้ยเพชรมึงงอกเลยเอ
เวลแล้วมึงอะ เวลแล้วเวลแล้ว
อ ฮะ
เวลอะไรมึงอะ
โลสิบเก้า มึงเวลเท่าไหร่แล้วมึงเวลเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด ใกล้แล้วเว้ยนิดเดียวอีกเวลเดียว
เรามาดูกันว่าโหมด hardcore เราจะเล่นเหมือนพี่คนนั้นไหมใครว่าที่เล่นไมน์คราฟห้าปีแล้วตายอ่ะ
มีเลตโตนเว้ยแล้วพอตายก็ร้องไห้นะ
ฮะ โหเชี่ยมันเล่นมาตั้งนาน แล้วแบบมาตายอ่ะ
สิบแปดครึ่งแล้วเว้ยมอส
ทำไมมันมืดแปลก แต่เหลือสี่สอง
ตรงนี้นะ
เหลืออะไร
สิบแปด
โอ้ยเจอไก่เหรออย่างน้อยไอ้เจี๊ยเจอฝูง soul sand เนี่ย
เจอดินเต็มเลยขุด
เฮ้ยแบบ soul sand นำโชคกับเพชรเปล่า
โซแซนคืออะไรวะ ต้องกวดอะไรหรืออะไร
เออก้อนกรวด เชี่ยมึงไม่นำโชคเลยวะ
น้ำโชค <laughs> น้ำโชค <laughs> คิดว่าคนที่ไหน
เชี่ยของเต็มตัวแล้ว
น้ำโชค
เอาทิ้งดีวะเนี่ยเอาทิ้งเลยกัน
ไม่เจอเพชรเลยเว้ย
เอ๊ะมึงงองเลยเออ
ทำไมอิจฉากูเหรอ
เฮ้ยมาแข่งกันว่าใครจะเจอเพชรมากกว่ากัน ไอ้เชี่ยมึงมีไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ตั้งแต่กูมากูเพิ่งกินอาหารอย่างเดียว
ไปขุดตรงอื่นดีกว่าไอ้เชี่ยตรงนี้แม่ง
เฮ้ยมองมองไปขุดตรง bedrock ดิเพื่อน
ไร้ประโยชน์จริงๆเลย
ไปขุดตรง bedrock ดิ
ไอ้เชี่ยเราเวลาครูคักมามันเข้าคลิปเลยมึงรู้ไหม
ไปขุด bedrock ดิมอส
วายสิบสองว่ะเจอลาวา
ไปขุด bedrock ดิ ขุดตรง bedrock อะ
ขี้เกียจขุดขี้เกียจขุด
เกินมี
ตรงนี้เหรอ
มึงอยู่วายเลย
วายสิบสอง
ทำกันเลยโอ้ขี้ก๊อปว่ะไหนบอกว่ามัน drop ทุกวายไงต้องมาอยู่วายนี้ทำไมของเต็มเลย
งงละ
ไม่ทิ้งโอเค วิดินโคตรเยอะตอนนี้
มาขุดตรงนี้เลยมา
หินกูโคตรเยอะ pickaxe นี้พังกูจะกลับละ pickaxe เหล็กเหลือครึ่งเนี่ยขุดโคตรขุด ยุบโคตรเร็วเลย เจอเพชรแค่สิบสอง
เพชรจ๋าเพชร เพชรจ๋ามึงออกหน่อยเถอะ
เฮ้ยตอนครูทักมาแล้วกูกระตุกว่ะ
อืมไม่เห็นกระตุกเลยมีมึงอะโทรศัพท์กาก
มึงไหนควาย
ไม่เห็นกระตุกเลย เชี่ยพอออกจากหมู่บ้านมาแล้วหายแหลกเลย
ปรับการมองเห็นนี่กระตุกอีกนะมึง
ของเต็มตัวแล้ว อยู่บ้านแบบตอนแรกแม่งหินโคตรจนอะ
ไม่เจอเพชรเลยวะ กูไปทางซ้ายก่อน
ไอคลิปอะไอคลิปที่แล้วที่ทำแม่งมันมีเสียงมันกรีดออกเลยด้วย <laughs> รู้ป่ะ
เจอก้อนกรวดว่ะกูเลี้ยวกันเอ้ยโอ้โห redstone อ๋อเราเวลเว้ยเวลเว้ย
โอ้ยไอเชี่ยของเต็มตัวแล้ว อยากเก็บหินพวกนี้กลับบ้านเนี่ย
หินกูมีเต็มตัว ตอนนี้คือแบบเต็มตัวกูแล้ว กูคราฟไอ้พวก redstone block กันไว้อะมันเยอะเกิน
โยนเหล็กทิ้งแล้วเก็บหินมาแทน เหล็กอันเดียวทิ้งไปเถอะ
มันกดแบบรัวๆเลยไม่ได้วะกูต้องมานั่งกดทีละอัน กูมีบล็อก redstone ยี่สิบเอ็ดบล็อกกับมอส เนี่ย
ไม่มี redstone ว่ะ
มีแอคเหลือหน่อยเดียวว่ะขอเจอเพชรอีกรอบเดียวได้ไหมเพชร
เพชรมึงออกเถอะเพชร
เพชร เพชร เพชรเพชรเพชร กูเจอถ่านเนี่ยแม่ง เพชรกูรู้ว่ามึงต้องมีเพชร เพชร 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 ไอ้มอนมึงมึงแบบปรับไอ้สั่งใช้คำสั่งให้กูไม่เจอเพชรปะเนี่ย
ใช้คำสั่งไม่ได้
เฮ้ย โอ้ไอ้มอสกูเกือบร่วงลาวาอีกแล้ว
เหมืองเหมือง
เนี่ยกูแบบกูพุ่งเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
มึงอย่ามึงอย่าเรียกว่าเหมืองเลยที่มันอยู่แค่นั้น
เออบอกทำไม
จะร่วงลาวา
<laughs> โง่แกมึง
กูขึ้นมาไว้สิบสามไม่ได้ต้องไว้สิบสอง ขุดลงมาบล็อกนึงโอเค เฮ้ยขุดยาวเว้ย ยาวเว้ยยาวเว้ย
เชี่ย pickaxe อันนึงจะพังแล้วเนี่ย
เพชรเจอเหล็กว่ะเอาเหล็กก่อน
ยังไม่เจอเลยเฮ้ยเจอ redstone
ไม่เป็นไรมอส
เวลสิบเก้าไปเลย
กากนี่
เวลอะไรแล้วมึงอะ
สิบแปดดูดิเจ็ดสิบเก้าเนี่ย
สิบเก้ายี่สิบแล้ว
สิบเก้าครึ่งนี้นี่โคตรกระจอก
มึงเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับตัว
ไอเชี่ยไม่สิบเก้าวะ โอ้ยเชี่ยเลย
มอสแม่งเรียกว่า ไม่ใช่หรอกมั้งถ้าแม่งเรียกเรียกแบบมอสมอสแล้ว ไม่ดิแม่แม่มึงเรียกหมาไม่เหรอ
อืม
หมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม กูตีนะไอ้เหี้ย
เอ้า
<laughs>
กวนตีนเหรอวะ ซื้อของเต็มตัว
กูต่อ โดย pickaxe อันสุดท้ายที่ยังมี เพชรมึงออกหน่อยเถอะเจอ redstone แล้วนะขอเพชรหน่อย อ้าวไอ้เชี่ยเจอเหมือง เฮ้ยเหมืองสวัสดีเหมือง
นี่ทิ้งนี่ทิ้ง
เฮ้ยเว็บ เจอเหมืองอะไรป่ะเลวีนี่ป่ะ
กูกำลังไอ้มอสกูกำลังกระจายหินให้มันทั่วเว้ยเพื่อไม่ให้หินหินบล็อกอื่นมันมาเข้าแค่เอาหินนี่ก็พอละ
เจอเหล็กอะ
เต็มร้อย ปวดคอ คืนนอนตกหมอนเลย
โง่
ที่มึงก็ต้องเคยเป็นแหละควาย
โตมันก็มันจะเป็นเหรอ
เออทำไมอะ
เอาเลยทิ้งเดียวแล้วซุปแม่งเต็มตัวเลยเว้ยเชี่ยซุป
เอาพี่แอ๊กจะพังมอส พี่แอ๊กจะพี่แอ๊กจะพังมอสมึงแล้วมึงจะเก็บมาทำอะไร
โยนซุปทิ้งอันหนึ่งแล้วกัน ไอ้ชิบหายเอ้ยมึงขอหน่อยเถอะเพชรเม็ดเดียวเนี่ย
เออ พังกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านเลยพี่
โอ้กูวิ่งโคตรเร็ว เฮ้ย ใจเย็นดีวะ เฮ้ยกูขุดถ่านหน่อยก่อนจะเวลยี่สิบ pickaxe เพชรมา
เพชรจ๋ามึงออกหน่อยเถอะ
เวลยี่สิบเอ้ยเวลสิบเก้าดิ
เจอลาวาเขาเรียกว่าเพชรมักมักจะอยู่ตรงลาวา
เอ้ยเวลสิบเก้าแล้วเว้ยกลับละ มึงเวลอะไรมัด
สิบเก้า
เฮ้ย redstone
ไอ้เชี่ยมึงลึกขนาดนี้มึงไม่คิดจะมีเพชรให้หน่อยเหรอวะ
โอ้
มึงดูดิเรียวิน
กินข้าวอ่ะ
โคตรลึกเลย เฮ้ยเอาลาวากลับบ้านเดี๋ยว
เอากลับ
เอากลับไปเผาของ
กูขุดทางมาโคตรไกลอ่ะ แต่กูไม่เจอกูเจอเพชรอยู่แค่สองรอบ คุ้มอยู่เว้ย
เชี่ยไม่เจอเพชรเลยสักเม็ด
ได้เหล็กมาโคตรเยอะอะกูอะ
เม็ดเดียวมึงไม่คิดที่จะมีให้เหรอ เดี๋ยวมันต้องมีต่อเดี๋ยวค่อยมาขุดต่อหลอกๆกัน
ผูกกับบ้านสบายใจเว้ยโอ้โหโย่ มีเหล็กเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหกองนี้กี่สิบเจ็ดอันอะคือแบบรวยเหล็กอะ แรกก็มอสแรกก็มอส
เท่าไหร่
แรกก็แรกก็
มึงมีเท่าไหร่ล่ะ
ก็กองนึงกับเพชรสองเม็ดไงสามเม็ดไงเฮ้ยเพชรไง
อะไรกอง อะไรกอง
เพชรเหล็กไง เฮ้ยบ้านเว้ยโอ้โห
เฮ้ยเจอเหล็ก ไอ้เจี๊ยบขุดมาแม่งเดินผ่านเหล็กเฉยเลย
เฮ้ย โอเค
ไอ้เจี๊ยเหมืองนี้แม่งเริ่มไร้ประโยชน์แล้วไอ้ห่าเป็นเลวินโง่ๆถ้ามืดอะมึงทำไง
เชื่อทางไหน
ฮะถ้ามืดมึงทำไงฮะเว็บ
ก็มืดไง เชื่อกูมาจากทางไหนวะเนี่ยทางนี้ป่ะ
โง่อีก <laughs> อย่าดึงว่าอย่าดึงอ่ะอย่าดึงอ่ะ
เฮ้ย ดึงดิดึงดิ
แข่งกันเปล่ากันหนึ่งก็กันแข่งกันเปล่า
ไอ้เชี่ยมึงจำทางกลับได้เอ้ยกูจะกูกูจำได้แล้วกูจำได้แล้ว
นี่ไงเจอแล้ว มืดแล้วอ่ะเว็บมืดแล้วข้างบนอ่ะ มาครับตรงนี้กันมันมืด เดี๋ยวแม่ง monster เกิด
หาน้ำเว้ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเข้าขึ้นไปเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าขึ้นถึงบ้านแล้วเว้ย
ใช่เหรอวะ
ไม่ถึงข้างบนละ โอ้โหเปิดมาก็มีซอมบี้ต้อนรับกูเลยเออเออ
<laughs>
เออกูวิ่งไม่ได้อาหารกูหมด
เฮ้ยอาหารไม่แดกแล้วบอกว่าชิ้นแรกของเซิร์ฟ
อะไรของที่กูลงเหมือง มอสกูจะถึงบ้านมอส
ไปถึงก่อนเลย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรถึงใครถึงบ้านคนสุดท้ายโดนตบ
ไม่ได้บอกไอ้เหี้ยบอกว่าใครถึงบ้านก่อนคนนั้นชนะไอ้เชี่ย Enderman
เออกูชนะกูชนะกูชนะ
ไอ้เชี่ยทางกลับทางไหนเนี่ย
เตาเผาเหล็กทำไงวะ
อ๋อข้างบนฮะ
เตาเผาเหล็ก เตาเผาเหล็กอะว่ากูเจอชื่อมึงละเห็นชื่อมึงไหม
เออเห็น เผาของก่อน
โอ้โหกูทำเตาได้สี่สิบสามเตาอะเตาเผาเหล็กกันไหนวะ เผาเหล็กเอ้ยไอ้ไง ใช่วะเฮ้ยนี่มันเตาเผาอาหาร
อืมแล้วพอตามหาเลย
อยู่ เผาเหล็กทำไงวะ
มันก็ดูดิมันมีวิธีอยู่
มันอยู่ตรงนี้วะ โอ้โหใช้เหล็กแล้วก็ใช้หินแล้วหินเผาสองรอบโอเค
เราเสียของนิดเดียวเราเจอเพชรก็ดู ยังดีกว่า
ก็อันนี้
ดีกว่าคนไม่เคยเจอมึง
ใครไม่เคยครับ
มึงอะไรไม่เคยเจอเพชร
มึงนี่พูดให้ถูกหมอนะ
อ่าเราได้ไป Nether กัน จะไปต่อไป Nether
กูได้หินมาเป็นเป็นกองเลย
เก็บหินไว้กัน
โอ้โหเพชรสิบเม็ดอะเออ
มันเก็บซุปไปหมดแล้วไว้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 บ้างแล้วไอ้เชี่ยซุปแม่งเต็มตัวเลย
โคตรรวยอะมอส
มึงดูซุปดิ
คือแบบรวยอย่างนี้ก็ไม่มีแล้วอะ
มึงรวยซุปไหม
ไม่ไม่ซุปซุปซุปก็แค่กินมอส ซุปไม่ได้มีประโยชน์เท่าเพชรถามจริง
ดาบใหม่ก่อนดาบจะพังแล้ว
ทำอาหารมันไม่มีอาหารจะกินแล้ว
ไปเราจะไป Nether กันต่อนะ
ทำขนมปังกัน
เก็บอะไรไว้นะ มี pickaxe อยู่อันหนึ่งจะขุดได้ไหมนะ
โอเคได้อาหารมาสามสิบสองอัน
เฮ้ยมึง craft ไฟแช็กไว้รอเลยเว็บ
ค่าทำไม
ก็ไป Nether ไง
อ๋อ เอาดิ
เวลสิบเก้าอ่ะ เวลยี่สิบอ่ะมีปัญญาเปล่า
โอ้ยเฮียหักแค่เวลเดียว โอเค นี่มาโอเค โอเค
โอเคขึ้นฮะ โอ้ดีจังเลยไอ้ตรงที่เว็บขุดให้ ขึ้นง่ายลงก็ง่าย
ขุดเลยวะ
เนี่ย
อ๋อ อ๋อมึงไอ้ตรงนั้นเลยนี่หว่า ไอ้เลวินที่เดิมเลยวะ
เออเอ้ยมันขุดไปถึงบ้านเราได้นะ
อืม ขุดมาดิ แล้วก็ทำเป็นทางบันไดขึ้นบันไดลิงอ่ะ มามา
โคตรไกลเลย
นี่มาเฮ้ยโอเคกูได้เตาเผาเหล็กเลย
โคตรไกลเนาะ ใกล้ที่แล้วเข้ามาทุกทีแล้ว
เตาเผาเหล็ก
อย่างน้อยมันก็ยังสะดวกกว่า
เอากูไม่มีเตาอันนี้ มามาโอเค
แก้ชื่อเว็บละ
ได้เลยเตาเผาแร่นี่ทุบทิ้งไป แล้วก็ทุบทิ้ง โป๊ะเรียบร้อย เผา นี่โอเค
เจอดินด้วย
นี้ นี้
เห็นแล้วเว็บ
อะไร
ดูดิ
อะไรวะ
ชื่อ
เออ เดี๋ยวนะกูบอกบอกอีกเลี้ยวซ้ายหน่อยวะเลี้ยวซ้ายหน่อย ขุดเลี้ยวซ้ายควาย
ชิบหายแล้วทอสจะหมด
ขุดเลี้ยวซ้าย
ก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย
มึงวิ่งมาดิเออเออโตะ เลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีก ขุดซ้ายรัวๆเลยเดี๋ยวกูบอกว่าพอ
อ่าซ้าย
อีกอีกอีก อีกอีก อีก
กูตีน
อีก โอ้ยมึงดูดิเนี่ย อีกอีกนิดนึงอีกนิดเดียว โอเคพอพอ เดินหน้าหน่อยนึงเดินหน้า
อืม
ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลังไม่ได้ให้มึงเดินหน้า เออตรงนี้แหละเดินหน้าหน่อยนึงเดินหน้าไปข้างหน้า
นี่แหละมาเลย
เออตรงเนี้ย
ขุดลงมาเลย
เดี๋ยวกูขุดลงไป
เชี่ยมืดตึบเลย เอาอะไรของมึงเนี่ยไอ้เวฟ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้เหี้ยการคำนวณได้ผิดพลาดของมึงเนี่ย
ออกเดียวดิเออตรงนี้แหละมึงทำอะไรลิงก์มาต่อขึ้นมาเองแล้วกันเออเหมือน
นี่แล้วทางเหมืองใหม่นะจากการร่วมมือมาเวฟนะ ที่แล้วมันจะอุดหัวหาพ่อ
โอ้โห ก็กูต่อขึ้นในไฟล์
ทำอะไรต่อมาดิ
มึงก็ทำดิ
เอาไม้เอาไม้มาดิ
ทำดิ
คิดแล้วมันจะอุดหาพ่อ
<laughs>
ทำเองก็ได้วะ
เผาเหล็กก่อน
มีโต๊ะคราฟอยู่
นี่เดี๋ยวเตาเผาเหล็กมาอีกอันเลย ตอนนี้
ไม่เก่ง
อืม
เออนี่ก็แนวทางลงเหมืองใหม่นะ
เย้ การร่วมมือของ The Wave
การคำนวณที่ผิดพลาดนะ ได้แล้วนะก็ได้แล้ว ยี่สิบหกนาทีผ่านไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ